สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องดาราดาวดังอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปส่องความแซ่บของน้องโซเฟีย นางแบบสาวพริตตี้ตัว Top หุ่นเซ็กซี่ไม่ธรรมดา เปิดภาพความเซ็กซี่น้องโซเฟีย กวินตา นางแบบสาวเจ้าเสน่ห์พริตตี้งานดี เธอผ่านงานถ่ายแบบเซ็กซี่มาแล้วอย่างมากมาย ซึ่งเธอคนนี้ยังมีดีกรีเป็นถึงเจ้าของตำแหน่งด้านความเซ็กซี่ในหลายเวทีด้วยกัน น้องโซเฟียกวินตา เธอคือสาวสวยที่สุดเซ็กซี่ แถมยังเป็นพริตตี้เจ้าของตำแหน่งชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในรายการประกวด Top สิบ พริตตี้ไทยแลนด์ปี สองพันสิบแปด และนอกจากนี้เธอยังเป็นอดีตเจ้าของตำแหน่งมิสแม็กซิมปี สองพันสิบหก The Sexy Icon อีกด้วย โดยน้องโซเฟียได้เคยกล่าวถึงเรื่องการเป็นนางแบบว่าตอนเด็กๆเธอเคยมีความฝันเอาไว้ว่าเมื่อโตขึ้นมาเธออยากจะเป็นนางแบบเซ็กซี่แนวหน้าของประเทศไทย เธอจึงออกเดินสายประกวดตามเวทีต่างๆ เพื่อตามล่าความฝันของตัวเอง ส่วนด้านความเซ็กซี่ของน้องโซเฟียกวินตา ถึงแม้วันเวลาจะผ่านไปหลายปี ตั้งแต่เธอเข้าสู่วงการนางแบบครั้งแรก แต่เมื่อไหร่ที่หนุ่มๆได้เห็นนางแบบสาวเซ็กซี่คนนี้ ปรากฏตัวหรือมีผลงานใหม่ๆออกมา ก็มักจะทำให้หนุ่มๆในโลกโซเชียลใจละลายไปตามๆกันได้ทุกครั้ง หากใครที่จะติดตามผลงานของน้องโซเฟียกวินตา สามารถเข้าไป follow เพื่อชื่นชมผลงานของนางแบบคนนี้ได้ที่ช่องด้านล่างเลยครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับดาราดาวดังในวันนี้ ครั้งหน้าเราจะพาไปพบกับดาราดาวดังในเรื่องอะไรอีกโปรดติดตามชมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ